วันนี้มะปรางจะพาไปดูโปรเจกต์ที่น่าสนใจมาก แถมยังอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพร้อมกับพาไปดูสถานที่จริงด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน เริ่มเลย อยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ ในวันหยุดพักผ่อนสุดสัปดาห์การได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ถือว่าเป็นรางวัลชั้นดีมากๆเลยค่ะ ได้หลีกหนีความวุ่นวายและยังอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพอีกด้วย ได้รับบรรยากาศบริสุทธิ์ของป่าเขาฟังเสียงนกและเสียงธารน้ำไหล และนี่คือสิ่งที่เป็นไปได้ที่ Natural Life in Phlio นี่คือโครงการ Phlio River City นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ใจกลางของจังหวัด Chanthaburi เลยค่ะ เดินทางสะดวกมากๆ ติดกับถนนสุขุมวิทเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ซึ่งพื้นที่ของโครงการของเรานะคะ อยู่บนถนนเส้นเดียวกับถนนที่จะมุ่งหน้าไปยังอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วค่ะ ซึ่งใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นรัตนบุรีนะคะ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัด Chanthaburi เลยค่ะ และยังอยู่ใกล้กับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเป็นสถานที่สักการะคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด Chanthaburi อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังติดกับสถานที่อำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้ามหาวิทยาลัยนะคะ หรือว่าปั๊มน้ำมัน ก็ยังติดกับพื้นที่ของเราอีกด้วยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ภายในโครงการ Phlio River City แล้วค่ะทุกคน โครงการของเขานะคะ เป็นโครงการที่ดินแบ่งขายค่ะ เขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบห้า แปลงด้วยกันค่ะ ซึ่งที่ดินของเขานะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ หรือที่เรียกว่านสสี่จนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะโอนกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ซึ่งที่ดินเปล่าที่เขาแบ่งขายนะคะ ก็จะมีขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อย ตารางวาขึ้นไปค่ะซึ่งทางโครงการของเขานะคะ ก็จะมีการเตรียมระบบสาธารณูปโภคไว้ให้แบบครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นการวางท่อระบายน้ำนะคะ หรือว่าเมนไฟฟ้าของแต่ละแปลงนะคะ รวมไปจนถึงถนนค่ะ เขาก็จัดเตรียมไว้ให้นะคะ เป็นถนนแอสฟัลต์มีขนาด หก เมตรนะคะ แล้วก็มีความยาวตลอดจน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมตร ก็ให้ไปเลยสามารถใช้เป็นส่วนกลางได้เลยค่ะความพิเศษของโครงการ Phlio River City นะคะ เขาเป็นโครงการที่ตอบโจทย์สำหรับ lifestyle ของลูกค้าที่อยากจะสร้างบ้านพักตากอากาศที่อยู่ในสวน อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แถมยังอยู่ติดกับสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายค่ะ และความพิเศษมากไปกว่านั้นของโครงการแห่งนี้นะคะ เขาเป็นสวนผลไม้เก่า ซึ่งเราจะยกต้นผลไม้ทั้งหมดให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ แล้วก็มีผลไม้ต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนนะคะ หรือว่าลองกองมังคุด ขนุนมีหมดเลยค่ะ เราก็จะยกให้ไปอยู่ในพื้นที่ลูกค้าก็สามารถที่จะจัดสรรพื้นที่ตามความต้องการได้เลยค่ะ ส่วนในเรื่องของการออกแบบนะคะ ทุกๆคนก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าทาง Developer นะคะ หรือว่าบริษัท Now Estate เนี่ย เขาก็มี partner มากมายที่จะช่วยออกแบบบ้านตามความต้องการของลูกค้าได้เลย ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกดีไซเนอร์เองได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงราคาในการออกแบบเนี่ย บอกได้เลยว่าเป็นราคาที่พิเศษ ไม่สามารถหาที่ไหนได้แล้ว เพราะเขามีการดิวกับ partner ให้กับลูกค้าที่ซื้อพื้นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และในส่วนของการยื่นกู้นะคะ หลังจากลูกค้าได้ทำการออกแบบเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางเจ้าของโครงการนะคะ เขาก็มีการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการกู้ยื่นกู้กับธนาคารให้อีกด้วย ก็คือไม่ต้องกังวลในเรื่องของเงินลงทุนในการที่จะสร้างบ้านเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างของพื้นที่นะคะ เราเลือกเป็นพื้นที่ของแปลง พี ศูนย์ เจ็ด ค่ะ ซึ่งมีขนาด สอง งานกับอีก เจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ ซึ่งความพิเศษของพื้นที่ตรงนี้นะคะ เขาจะติดธารน้ำทั้งสองด้านของพื้นที่เลย ถ้าอยากจะสร้างบ้านพักตากอากาศแบบใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ ก็จะสามารถที่จะสร้างบ้านมีระเบียงออกไปด้านนอกนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยากจะมีบ้านพักตากอากาศติดธารน้ำแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาเราได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจ Facebook Now Estate นะคะ หรือว่าทาง ไลน์ at Official นะคะ ก็ at nowestate หรือว่าจะเป็นช่องทางของ Instagram หรือว่า TikTok นะคะ ก็ nowestate เช่นเดียวกันค่ะ แต่สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Now Estate บนช่องทาง YouTube ของเราด้วย ใน อี พี หน้านะคะ เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกับโครงการที่ไหนนะคะ ไปดูทรัพย์สวยๆที่ไหนก็กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ